คำพูดของกูดีเราบอกแค่คิดก็เกิดใช่ไหม ก็แค่คิดก็เกิดเนี่ย นะ ไอ้ตัว Emo Bagging ตัวนี้เราก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ imagination คือเราจินตนาการว่าข้างหน้าของเราคือ ถุง นะจะเป็นสีเขียวสีดำสีแดงเนี่ยมันเรื่องเรื่องของผู้คิดแต่แค่คิดก็เกิดเราคิดว่าโอเคผมมีถุงสีทองอยู่ข้างหน้าผมมันก็ได้อีกเหมือนกันใช่ไหม โอเคไอ้ถุงใบนี้เนี่ยเอาไว้ทำไม ก็เดี๋ยวเราก็เอาไอ้พวกขยะเนี่ยนะไอ้พวกกาฝากเนี่ยต่อไปเดี๋ยวเราก็ขยะละนะฮะใส่ <coughs> ตรงนี้เนี่ยตรงบริเวณลิ้นปี่เนี่ยมันเป็นจักระจักระหนึ่ง เขาเรียกว่าไอ้ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะอารมณ์ นะ สำหรับในคอร์สนี้เนี่ยโอเคตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะอารมณ์แต่ว่าเดี๋ยวพอมันมันไปเลยเลยไปเนี่ยเราสามารถที่จะ ขยะอยู่ที่ไหนก็ได้แต่เอาตรงนี้ก่อนสำหรับ Emo Bagging simple fun basic นะ เราคิดจะหลับตาจะลืมตาได้ไม่เป็นปัญหาเราคิดแค่คิดก็เกิด ว่าตรงนี้เนี่ย ใครเคยทำให้เราโกรธมีไหม มีโอเคเราจับมันไว้ไอ้จับไอ้ความโกรธ นะไอ้กอทำให้เราโกรธ นะเรื่องอะไรถ้าจำได้บอกโอ้ไอ้เรื่อง โอเคเราก็ดึงมันออกมา ดึงมาใส่ไปใน ในไอ้ถุงของเราเนี่ย ทีนี้ใส่ในถุงตรงนี้ มันรู้สึกมันยังไม่หมดเราก็ใส่ไปอีกนะโอเคใส่ไปอีกดึงไปแต่เราคิดว่าโอเคความโกรธความเศร้าทิ้ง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 โอเคหมดแล้ว ผูก เผาก็ได้โยนไปไหนก็ได้คือให้มันออกจากตัวไป นะฮะออกไป เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เรามาจบตรงที่ว่า Emo Bagging เป็นตัวที่ขจัดนะฮะขยะอารมณ์หรือว่าขจัดกาฝากจิต